กลับมาพบกับเล็กแล้วนะคะ มื้อนี้เล็กเฮ็ดเมนูพิเศษจ้า ไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว นี่ก็คือ แกงหน่อไม้จ้า อันนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวนะคะ ใส่ลูกโดด ปรุงไปแล้วเดือดปุดๆ เลย ชิมรสก่อน รอบนี้จะใส่ใบชะอมหรือผักขาเนาะ นัวถูกใจ เดี๋ยวจะไปเอาจิ้งหรีดมาใส่นะคะ จิ้งหรีดที่ไปไต่มาเมื่อคืน นี่จ้า ได้จิ้งหรีดมาแล้วจ้า วันนี้จะใส่เท่านี้เด้อ ก็เทลงไปเลยจ้า ก็คนให้จิ้งหรีดมันสุก ปิดฝาหม้อไปก่อนจ้า ให้มันเดือด เดี๋ยวเล็กจะเอาผักขามาใส่ เสียงหม้อดังปุดๆ เลยจ้า มาดูกันค่ะ เมื่อจิ้งหรีดของเราสุกดีแล้ว เล็กก็จะเทใบชะอมลงไปค่ะ เทลงไปเลย หอมๆ คนให้เข้ากันจ้ะ ก็เป็นอันว่าแกงหน่อไม้ของเล็กวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟได้จ้า มาดูหน้าตาแกงหน่อไม้ใส่จิ้งหรีดของเล็กซะก่อน โอ้ย หอมผักขา แต่แซ่บแฮง เสร็จแล้วจ้า มาเด้อค่ะ มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อน คลิปหน้าจะหาแนวแซ่บๆ มาเฮ็ดสู่เบิ่งเด้อพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย